สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ถ้าฝันว่ามีคนเอาลูกแก้วมาให้นะคะ การฝันถึงลูกแก้วเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายนัยยะมีหลายความหมายนะคะแต่วันนี้พี่มินจะมาเล่าถึงประมาณ2เรื่องก็แล้วกันนะคะสองแบบนะคะ คือฝันว่าโอ้โหไปที่ไหนก็คือเก็บแบบ เพชรพลอยพญานาคได้เต็มเลยนะแบบเกลื่อนเลยนะคะ แบบว่าเก็บได้ไม่หวานไม่ไหวทั้งองค์เล็กองค์น้อยหรืออะไรแบบประมาณเนี้ยถ้าฝันในลักษณะเนี้ยนะคะ ถ้าทำมาค้าขายอยู่นะ จะค้าขาย ได้ดีนะคะ จะค้าขายดีแบบแทบจะทุกวันมียอดเข้าเลยนะคะ เป็นช่วงระยะเวลานานๆติดต่อต่อเนื่องเลยนะคะ ถ้าฝันในลักษณะนี้นะ ฝันแบบว่าเก็บแบบไม่หวานไม่ไหวอะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าฝันแบบว่า แบบเฉพาะเจาะจงไปเลยว่ามีคนเอาลูกแก้วดวงเบ้อเร่อเลยนะคะ ดวงใหญ่เลยมามอบให้หรือว่าจะดวงเล็กก็ได้นะคะ ดวงเล็กแต่ถ้ายิ่งใหญ่นะคะ ยิ่งใหญ่ยิ่งหมายถึงโภคทรัพย์ที่มากหรือเป็นข่าวดีจริงๆ ได้รับมรดกได้รับอะไรประมาณเนี้ยหรือว่านะคะเป็นผู้มีบุญมาเกิดนะคะ อาจจะเป็นผู้มีบุญมาเกิด อาจจะเป็น พญานาคลูกหลานพญานาคองค์สำคัญ อาจจะเป็นลูกหลานแบบสายเสด็จปู่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยมาเกิดนะคะ อันนี้เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าได้ตำแหน่งใหญ่ได้อะไรที่มั่นคงนะคะกับชีวิตถ้าเกิดเป็นแก้ว ที่มอบเฉพาะเจาะจงอย่างชัดเจนอะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยมันจะเป็นโชคลาภที่ชัดเจน โชคลาภที่ระบุไปเลยแบบว่าไม่ใช่ว่าค้าขายแบบ แบบรายวันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะขายที่ได้อาจจะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เป็นโชคลาภใหญ่ๆ อาจจะเป็น งานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ เหมา ประมูลงานได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ถ้าฝันถึงลูกแก้วแบบใหญ่ๆ มีคนเอามาให้นะคะ มีคนเอามาให้พ่อปู่แม่ย่านั่นแหละนะคะ ท่านแปลงกายมานะคะ เอามาให้เรานะคะ หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นคู่นะคะ เป็นคู่ของเราแล้วก็นำแก้วบุญญาฤทธิ์อะไรมามอบให้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้ใหญ่อะไรมาก จะเป็นลักษณะองค์เล็กๆ แต่ว่าแสงสว่างจ้านะคะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าแบบเรารู้สึกคิดถึง เรารู้สึก เหมือนกับมีความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นไปได้ว่าจะเป็นคู่ของเรานะคะ เป็นไปได้นะคะ ซึ่งมันก็แปลว่าเป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันนะ <laughs> นะคะ ดังนั้นเนี่ย นะคะ นะคะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามีความรักเนี่ยนะคะ แล้วก็ท่านมามอบแก้วให้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือท่านอาจจะนำพาเรานะคะ ให้พบเจอแสงสว่างนะคะ ในชีวิตนะคะ มันหมายความว่าอย่างเงี้ยแหละ พาเราเจอสิ่งที่ดีนะคะ นำชีวิตให้เราเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ อันนี้แบบแปลแบบกว้างๆเลยนะคะ อันนี้คือท่านมามอบสิ่งที่ดีให้ มันเหมือนกับมอบสิ่งที่มีค่า มอบสิ่งที่เป็นแก้วบุญญาฤทธิ์นำทางอะไรแบบนี้ เพราะว่าแก้วบุญญาฤทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับองค์พญานาคนะคะ หรือว่าองค์เทวดาที่ เรียกได้ว่าฝากฝังบุญญาฤทธิ์ของตัวเองไว้อยู่ในรูปของแก้วมณีนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ นะก็ลองไปดูเอานะคะเนี่ยมันไม่ได้แปลคือมันไม่ได้แปลอะไรเฉพาะเจาะจงไปมากกว่านี้หรอกนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสิ่งที่ดีๆนั่นแหละนะคะเพราะขนาดเราฝันเรายังรู้สึกดีเลยนะคะแล้วมันจะไม่ดีได้ยังไงนะคะแต่มันก็มีเหมือนกันนะที่นะคะฝันดีแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่บังเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่มิ้นก็เจอทั้งหลายอย่างนะคะเจอหลายอย่างเลยนะทั้งที่ฝันดีแล้วมันมีผลทันทีในวันรุ่งขึ้นนะคะหรือว่าฝันดีวันนี้อาจจะมีผลเดือนหน้านะคะหรือฝันดีวันนี้อาจจะมีผลชาติหน้าไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามันไม่เกิดขึ้นสักทีนะคะทำไมเราที่ฝันว่าแบบเก็บเพชรพญานาคอย่างเงี้ยพี่มิ้นฝันบ่อยนะพี่มิ้นฝันบ่อย ฝันว่าโรยมาจากฟ้าโปรยลงมาลงตัวอะไรแบบโอ้ฝันแบบว่าถ้าไปหาหมอดูเนี่ยเขาก็ต้องทักกันสนุกแน่นอนเลยนะคะทีนี้เราไม่หาละนะคะเพราะเราก็มีประสบการณ์ฝันบ่อยนะคะประสบการณ์ฝันบ่อยเราอาจจะคลุกคลีเราอาจจะชอบอยู่กับสิ่งนี้ก็ได้และจิตมันเกิดภาวะปรุงแต่งขึ้นมาอะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบางคนแบบชอบไปอ่านนิยายคู่บารมีนะคะมอบแก้วกายสิทธิ์ให้กันหรือว่า อะไรแบบเนี้ยเราก็ฝันละคู่บารมีเอาลูกแก้วมาให้อย่างเงี้ยมันก็จิตมันก็ปรุงแต่งได้นะคะแต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่เคยฝันเลยไม่เคยอ่านเลยพี่นิยายรักพญานาคหรืออะไรไม่เคยอ่านเลยแต่ฝันนะคะว่ามีคนมามอบแก้วให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นคู่รักนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นความจริงได้หรือนะคะอันนี้เราต้องสังเกตจิตเนาะเราจะต้องแบบว่าไม่แบบเชื่อเต็มที่ 100% มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะแอบหลงรักนะคะหลงรักนะคะองค์ปู่องค์ย่าใหญ่ๆไว้แต่อดีตชาตินะคะแล้วเราก็จิตมันจะจำอยู่ว่าแบบเคยปฏิพัทธ์รักใคร่องค์ปู่องค์ย่าใหญ่เราอาจจะเป็นแบบนางกำนันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราเคยแบบแอบชอบท่านไว้อะไรเงี้ยนะคะแล้วจิตมันแบบแบบมา ช่วงนี้เป็นยุคของพญานาคเนี่ยกระแสของพญานาคเนี่ยจะแบบเหมือนกับกระเพื่อมกระเพื่อมในกระแส พลังงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะพลังงานเรามองไม่เห็นหรอกแต่ถ้าเกิดมีเครื่องนู่นเครื่องมือนี่ก็อาจจะเห็นแสงนู่นแสงนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดสำหรับผู้มีอภิญญาไม่ยากเลยนะคะจับได้ทันทีว่าคลื่นนี้มาจากพญานาคคลื่นนี้มาจากพญานาคชั้นนั้นชั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะจับได้ ทีเนี้ยกระแสมันกระเพื่อมขึ้นมานะคะมันก็ไปกระทบสัญญาเก่าๆของเราที่เคยฝังอยู่ในใจลึกๆตอนที่เราเกิดในชาติภูมิพญานาค ไปสะกิดขึ้นมาเคยแอบรักปู่ขององค์นี้เคยอยากจะถวายตัวเคยอยากจะอะไรต่างๆนานาเฮ้ยมันกระเพื่อมขึ้นมาอ้าวจิตมันได้ ข้อมูลละนะคะมันก็ปรุงแต่งไปมีองค์นั้นองค์นี้มาบอกว่าชื่อนั้นชื่อนี้นะคะเป็นองค์ปู่องค์ย่าที่เราเคยชอบไว้อะไรเงี้ยนะคะนั่นแหละเราก็มอบแก้วให้อย่างเงี้ยมันเป็นไปได้นะคะดังนั้นเราจะต้องรอบคอบนะคะจะต้องกันจิตประมาทไว้ทุกๆทางนะคะคิดได้นะคะคิด possibility ไว้ว่ามันเป็นยังไงได้บ้างในการฝันครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นะคะ พิจารณาแป๊บเดียวพอนะคะอย่าให้ถึงชั่วโมงเลยนะคะถ้ายิ่งเป็นคนปฏิบัติอย่าให้ถึง30นาทีเลยนะคะที่จะฟุ้งซ่านเรื่องเนี้ยนะคะรู้หนอฟุ้งซ่านหนอดีใจหนออยากรู้หนอสับสนหนออะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเลยนะไปเลยนะคะอันนี้สำหรับคนที่ปฏิบัติแบบหนอๆอยู่เนาะสำหรับใครที่ปฏิบัติอย่างอื่นก็อาจจะพุทโธมาเห็นจิตไหลไปก็รับรู้นะคะแล้วก็พาจิตกลับมาไปไปมามาเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรอย่างเงี้ยจะเทคนิคไหนก็ปฏิบัติกันตามที่ปฏิบัติกันมาได้เลยนะคะเราอย่าไปอะไรตรงเนี้ยมากมายเพราะว่าไม่งั้นทำยังไงฟุ้งซ่านหาหมอดูนะคะเสียตังค์นะคะ เสียตังค์ไม่เป็นไรเพราะว่าหมอดูก็บางทีเราก็ต้องให้ค่าครูค่าวิชาเขาเนาะแต่ถ้าเกิดเจอหมอดูที่ไม่ดี อยากจะอย่างนั้นอย่างนี้เราอะไรเงี้ยนั่นไปใหญ่โตละจากฝันเรื่องเดียวจากฝันนิดเดียวนะคะ ถ้าเราแบบว่ามันอกมั่นใจหน่อยนะคะมั่นอกมั่นใจหน่อยว่า เราก็แปลความฝันตัวเองได้วะอะไรเงี้ยเอาง่ายๆนะคะมาฟังพี่มิ้นแล้วพี่มิ้นสอนพี่มิ้นนำคำเสด็จพ่อสอนมาบอกว่าให้แปลง่ายๆก็ฝันดีก็ฝันดีนั่นแหละนะคะแล้วเราก็รอเลยว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่เกิดขึ้นเราก็ไปทำงานทำมาหากินของเราต่อแค่นั้นแหละนะคะจบแล้วนะคะจบแล้วนะคะเท่านี้เองนะคะเท่านี้เองนะคะก็จึงขอฝากนะคะเรื่องราวดีๆวิทยาทานดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพิมินด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากเนาะงานข่าวสารบุญนะคะมาร่วมบุญกันได้นะคะใครนะคะชอบนะคะธรรมะของเสด็จพ่อเพชรนะคะก็เชิญชวนร่วมบุญกับท่านได้ผ่านการบูชาอัญมณีของท่านนะคะที่มีพลังอธิษฐานจิตของท่านมีพลังบุญญาฤทธิ์ของท่านและเหล่าคณะสัมมาเทวดาลูกศิษย์นะคะที่เรียนธรรมะกับท่านนะคะอยู่นะคะเนี่ยนะคะท่านฝากเป็นพลังงานดีๆไว้นะคะเราบูชาเราได้เหมือนเสมือนกับการตอบแทนท่านถวายค่าครูกับท่านค่าครูก็จะได้เป็นปัจจัยทรัพย์ในเมืองมนุษย์ของท่านท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองไม่จำกัดการสร้างบุญไว้แต่เพียงการอนุโมทนาบุญกับมนุษย์เท่านั้นนะคะและเวลาที่เทวดาทำบุญบุญก็สำเร็จกับเกิดขึ้นฉับพลันทันทีกับเทวดาแบบโอปติกะเหมือนท่านนะคะ ดังนั้นก็เป็นการถวายโอกาสกลับให้ท่านได้สร้างบุญด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้พลังงานดีๆของท่านไว้ด้วยส่วนพลังงานดีๆนี้นะคะจะส่งผลกับเราเมื่อไหร่อย่างไรนะคะตรงเนี้ยนะคะบอกกันตรงๆการันตีไม่ได้นะคะบอกกันตรงๆการันตีไม่ได้อยากการันตีให้ทุกคนเหมือนกันแหละแต่ว่ามันทำไม่ได้นะคะบางคนก็ได้ผลเร็วบางคนก็สมหวังบางคนก็ได้อย่างมากก็แค่มีความสุขแต่บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยทุกอย่างมันดีขึ้นนะพี่อะไรเงี้ยนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะปฏิสัมพันธ์กับบุญวิถีแห่งบุญวิถีแห่งกรรมดีของเราที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับแหล่งพลังงานตรงนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเป็นปัจจตังนะคะดังนั้นเนี่ยขอให้เรามีความสุขกับการบูชาก่อนก็แล้วกันแล้วความสุขจะนำพาเราให้เจอสิ่งที่ดีๆเองค่ะก็บูชากันได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็เฟซของคุณเมย์เฟซมณีนฤมาศอิสเรนนะคะขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ